นี่แหละพี่น้อง ต้นดอกไม้ที่สวยงาม คือแบบ ป๊าด พี่น้อง งามอีหลี
นาไผนี่
นาข่อยนี่แหล้ว
ต้นดอกสะแบงพี่น้อง มันก็เป็นดอกนี่เนาะ บ่เคยเห็นจักเทื่อตั้งแต่เกิดมา
<laughs> ก็มาเลาะเบิ่งหั่นเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย มาเห็นดอกสะบอกสะแบง
มันคือดอกนั่นแหละ บรรยากาศเนาะ
ดอกสะแบง
ดอกสะแบง
ดึงขึ้นเด้อ ให้มันสิหมุนอยู่ <laughs> โอ้ย มันคือบ่หมุนนะ มันแก่ขึ้นมาจากหมุนดึดๆๆๆลงมา
โอ้ย งามอีหลีพี่น้อง โอ้ย ดอกอีหยังอันนี้คือเป็น ตั้งแต่เกิดมาหาก็เคยเห็น เคยเห็นแต่มันหมากเป็นหมากดำๆ
หมากมันแก่แล้วมันแข็งแล้ว เวลาเฮาโยนน่ะมันสิหมุนดึดๆๆๆนั่นเด้
เออ
เป็นปีแรกได้นี่นะ เป็นดอกปีแรก
อ้าว แต่กี้บ่เป็นบ่
บ่แล้ว มันหากะใหญ่ มันหากะเป็นดอกนี่
เออ ต้นสะแบง อ๋อ สิเบิ่งไกลๆให้ก็งาม เป็นพุ่ม นี่ ไปกล่องเก็บมาเบิ่ง เป็นใจหูไว้ เรามันสวยเนาะ
นี่พี่น้อง หมากบวบน้อยเฮาเริ่มเป็นหมากอีกแล้ว มันงดไปเฮิงเติบมาแล้ว
ฝนตกนี่แฮงสิเป็นหลายแล้วจ้ะ
กินเบิดปีปลูกแต่ยามมันนะพ่อ เห็นอยู่ ได้จักหน่วยเลย
ดีเลย
ก็ได้เอาหน่วยน้อยแท้ ไปมาทางพี้
ทางนั้นบ่มี
มี ข้อยเห็นไว้อยู่ เขาเจ้า เจ้าตา ข้อยเห็นไว้อยู่ ข้อยคิดว่าต้องเหลือเลย
เครือนี่งาม มันเครือ ใช่ เห็นไว้ในใจ
ก็เอาไปเบิดแล้ว
นี่ เห็นแล้วพี่น้อง นี่ แล้วคือบ่เห็น แล้วเห็นไว้ตอนนี้บ่
เห็นไว้แล้วหักลืม
ลืมบ่เท่า ว่า
อยู่ไสอีก อยู่ข้างมันบ่มีบ่ มันสิเป็นหมากให้อยู่ หมากข้าวโพดสาลีนี่ ฮะ มันก็เหี่ยวแท้ สิเป็นเซยเนาะ
มันเป็นลี่บ้านเฮา
เด้พี่น้อง หลังจากอันมันบานแล้วมันก็หล่นลงมา อยู่กีบมันนี่ เขาเอิ้นอีหยังมัน แล้วมันก็เป็นหมากขึ้นมา เริ่มเป็นแล้วพี่น้อง เป็นหมากเซยต้นส่ำนี้ก็ได้ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง
ดอกไม้ยังงามอีก ดอกหญ้าธรรมชาติบ้านเฮา
ไปเบิ่งหมากถั่วอีแม่
โอ้ย เป็นข้าว เจ้าหดน้ำให้ลาวอยู่บ่ตอนนี้
หดอยู่
ลาวสิคร้านอีกแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย อยากกินเขียบเบิ่ง เบิ่ง ถิ่มปลา
ตัวใดเป็นเพี้ยนะถิ่มให้ปลาโลด
แล้วฉีดยาอยู่
บ่นะ หมากถั่วสิได้ฉีดอีสังเด้ อีหยังก็บ่ได้ใส่
แล้วก็บ่ตามค่ะ มันเป็นหา
โอ้ย ไปสิกินใบแน่เนาะ ส่ำนี้ก็มีแต่สิซื้อมาปลูกไว้อีก ไว้กินอีก
อยากกินหมากถั่วพี่น้อง
ถั่วปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย บ่ได้ฉีดยา บ่ได้หยัง ใส่แต่ฝุ่นอย่างเดียว หมากแตงก็เบิดละ
โอ้ย บางต้นอันนี้ มันอะไร อีแม่ระบบยังใหญ่คุมมัน
มันเล่นอยู่เป็นหมา
หลายต้นมะฮุ่งก็มีจริงๆ
ไป มันใหญ่กว่านี้ ใหญ่ไป
มันต้นผักแพรวเป็น
ผักขาวทอง
ขาวทอง
ไป
มันก็อย่างนี้ ผักบุ้งอะ เขาปลูกไว้ยัง หญ้างามมันเนาะ เป็นหญ้างามมัน มันเลยบ่งาม ปลูกผักบุ้งไว้ ลงกันบ่พี่น้อง
ลงเบิ่งดูนี่
แล้ว
ลงเบิ่งดู
ฮะ
ลงเบิ่งดูเลิกอันใด
จะเริ่มมึงดูเลยกันนะ ไปจ้างเงิน
ลง ลงเร็วบ่ลง
ฮะ ลง ลงง่ายคือจ้างเอา 5 บาท
โอ้ย
ขอข้างได้ไหม
ทางเก่า ทางห้องน้ำ
ทางเก่าอ่ะ เป็นกวาดกับเป็นคนเดียว มันบ่เตะ มันบ่จีนเนาะ
บ่ทันขึ้น เดี๋ยวนั้นมันก็แตกขึ้นมาแหละ
มันค่อยๆ นะ ไปสอนผักติ้วปะ
บัดนี้ปิดแล้วบัดนี้ เริ่มแล้วบัดนี้
ซ้อมพี่น้อง ซ้อมดอกติ้ว เอาไว้สรุป
ซุปกับปลาแห้งพี่น้อง สิแบ่งปลามาให้เพิ่นอยู่ คันมันยังเหลือ เมื่อเบิ่งอยู่ว่าเฮือน
ซากุระ ซากุระ
คิดว่า
ปลาเฮือนและเอาไปติด
คือมันคือบ่มีกลิ่นหยัง
เรากินดอกติ้วแล้ว ก็กินหอมๆดังจะตายแล้วบ่
บ่ถือกินแล้วเดี๋ยวบ่ถือกันโอ้ยดัง
เออ พี่บ้าเนาะพี่น้อง
ดังแล้วจะบ่ถือกิน
อ่ะก็เอาขวัญมันเอากามันออกก็ได้ว่าก็ได้คือไปใส่เบิดกามัน
อ้าวแม่ก็ใส่เบิดแต่ว่าไปสิเก็บไว้ดน
บ่โดนแล้วมื้ออื่นก็จะเอาออกมาสุก
เด้อ
ได้มันแน่บ่
เอาใบน้ำ เอาแต่ดอกครับมัน
บ่เคยสูบจักเถื่อเขาว่าสิสูบจักน้อยเขาว่า
เสียบได้เลยมาลอง
เฮานี่สิสุกให้กินนะ ที่มือเฮามื้ออื่น
แล้วคงบ่ได้สุกเพิ่นกิน
แม่ถ้าใบผักแป้นเด้อมันจังแซ่บ
โอ้โห
ผักหอมผักอย่างนี้ก็ใส่ได้เป็นยังผักชีผักบัวอย่างนี้
อ้าวขึ้นมาอีกแล้วงานรวมเพิ่นน่ะ
ยาลวงใส่ไข่ไง
โอ้ ย
ไก่งาหลวงใช่ไหม
งานรวมตุ่ม อันนี้สิตุ่มแล้วนี่เบิ่ง ดื้ออู้มันมัดแม่คือมากวมมันจะนั่นนี่นั่ง
ว่าเรื่องดื้อคิดเท่าไหนคนเลยได้พี่น้อง
แต่เธออยู่ในใดแต่เธออยู่ในใด
จุ๊บกันแหละเพื่อน
ไอ้คอนมันติ มันตัวเคลื่อนทะเลพริก
อย่าได้วะ
เมื่อไปเตะเพะแพทย์ออกอยู่คือว่าแล้วเราก็สิมาแล้วเนาะเอานะกะ คำเลย
ว่าเราไปแย่เราแดงเราก็มาแต่เพศ
ไปเอาไปแย่ทางหน้าผมเนาะ
งามมันมีดอกอะไรเนี่ย มาสมไว้
หูปถ่ายนะ สำกับอยู่ญี่ปุ่น
อันนี้ว่าโอ
ประเทศเกาหลีอ้ยู่
ยหูมันงามเลยเนาะ
มันเป็นที่เกาหลีบ่มีบ่
ดอกไม้งาม
ญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่นอันดอกซากุระ อย่าว่าแต่ประเทศญี่ปุ่นนะพี่น้องประเทศลาวเขาก็มีซากุระฤดูร้อน
นี่
แต่ว่าทางญี่ปุ่นฤดูหนาว
มัน ชื่อจริงมันก็คือดอกติ้วนั่นเอง
ดอกติ้วพี่น้องรสชาติมันก็คือส้มๆ แกงใส่ปลาข่อแซ่บ แกงใส่เห็ดบดแซ่บ
ได้แกงใส่เห็ดบดนะ เจ้าบ่เคยแกง
เคยอย่างนี้
อ้าวแกงบะจิ้วแกงใส่เห็ดบดยำน่ะมันออกนะเห็ดจัง
เฮ็ดหยังก็ได้
เห็ดละหูนี่ก็แกงใส่บด
เออแมนอยู่ลืมคิดไป
อันผักติ้วแล้วมันแซ่บผักใบเล็ดโมงมันสุ่ม
รู้จักบ่หมักเลมโม
บ่ฮู้
น้ำโคกนะ
เคยกินอยู่หมากมันส้มส้มหมากมันนะ
เล็บโมงอะไร
หมากมันเหลืองๆได้เวลามันสุกนะ
เอากินในไปย่างที่แขว
บ่ฮู้มันมาลองเลยเด้อ
เออมันสุกกว่าแล้วมันเป็นแล้วบ่
โน่นบ่องเฮาขึ้นไปนะเฮาขับขึ้นไปบ่ฮอดมัน
ในโน่นในน้ำหมากอันนี้ หมากเป็นโมงนะ
เล็บโมงเป็นไง
หมากเล็บโมง
มันคือหมากกระพุกนี่ค่ะแต่ว่ามัน ต่างกันเนาะ
ใส่แกงนี่แหละ
หมากกระพุกเคยเห็นบ่
ใส่ยอดมาใส่แกงแต่ว่า
บ่ฮู้
แต่แกงเห็ด
หมากมันน่ะสมกินได้
หมากต้นสมต้นหวานได้เหมือนมันสิสมบ่สิต้นเด้อหมากอันนี้ก็ได้ต้นแซ่บก็แซ่บคือกัน
งามมันนี้เนาะงามแท้งามว่า
ดอกติ้วนี่ เป็นตาสะอ่อนเนาะเป็นหวด
เฮ็ดให้สะอ่อน
ไปถ่ายข้าวหงบ่
ไปส่งคืนเขาเบิดแล้วเขาว่ะ
ท้ายดอก โอ้ยบ่ได้เรือเบิดแต่เฮิง
1 บาทก็พันกีบ
หัวน้ำเลขนะพี่น้องเอ้ย หัวน้ำเลขนะเศร้าแล้ว
ว่าไปไหน แล้วแล้วพี่น้อง ถุงยางหูหนึ่งพอดีแต่เบาดาวกิน
มาบวบนะใส่ถุงเมื่อ
สามคน เอ้ยใส่ถุงเป็นไพ่หั่นก็ได้
อันนั้น อันนี้มันมีเกลือขมาขยันนึกกูเลยใส่ไว้
เยื่อยัง
อ้าวเกลือบักที่
ถ้วย
เอ
ซ้ำที
ถ้
อ
ลืมว่ะ
วยเกลือบอกไอคอนนั้นเราอยากจะตรง
ไอ้คนไอ้แค่
เธอ
ไหน
นี้
สิหลอดมานั่งนั่น
อ้าวไปเอานะแม่หันจะเราลืมอีกหัน ตากินนะ
เอามาดูแล้ว
โอ้ยรำคาญมันไปดิ
ต่อพี่น้อง ที่ดู ที่ดอกพักตีแล้วมาป่าดอกโม่กินน้ำคำ
อุ้ยคือแข็งแต่บ้านนี้ โอ้ย ใครแน่
<laughs> ฮะ
มาต้องหัว
เดี๋ยวว่าโอ้ย
ปิดใหม่
ให้พี่น้องเมืองก่อน
กินก่อนเลย
ติดตามพี่น้อง เจ้าเก่าเจ้าเดิมแหละ เพิ่มเติมคือซุปเก่าอยู่
ป้า
อยากบอกนะพี่น้องเอ๋ย
แดงอะไรบ่เนี่ย
บัตรของแท้เกิดขึ้นของแท้
แดงแท้แดงว่า ป้า มันคือแดงคักเนาะบ่
แต่ว่าเขาอันนั้นสิ
ป้า แดงคักเลย กินทำแม่ลงมือ ลงมือเลย ป้ามากินหมกโม่นี่คักอะไรเนี่ยมันห่อนก็ปลูกชำนี่เนี่ยได้ขายค่ะนะ
ตอนมันห่อน
ปลูกยามหนาวน่ะบ่ได้ขายปานใดดอก
แจ้งใจวายพี่น้องเลย
ก็อากาศมันบางไงพี่น้อง
แต่ที่เขากำลังปิดใหม่เนาะ
แล้วพี่น้องกินม่วงกันอีกรอบ
กินเป็นกิน หวานเยอะ ได้
กินน้ำ
กินน้ำ
กินหมกโม่คือเก่าพี่น้อง
สายพันธุ์ที่เขาเอามาในเฮือนเบาบอยเฮือนเบาบอยเราเฮ็ดบุญน่ะเด้
อืม
มันสิหวานหวานแบบฮอต
ทางน้ำผึ้งเนาะ
หวานแบบ เจ้าสิเป็นหวัดพุ่นแหละ
จะต้องกินนะ แซ่บแฮง
น้ำเช้าจะมาปิ้งหนึ่ง
ไป
แล้วมาปันกับเจ๊ ปันกับอันกับฝรั่ง ปูกระเพื่อง
ตอนในงานนะ
มือตั้งมืออันใส่บานเด้ ก็จะย้ายคนเบื่อเลยยังห่วย ยังมาเดียวห่วยปันกันนะพี่ว่า
ปันกันได้เลย
อยู่ในเตียงนะ
กับเจนะ
ก็เป็น
อายุไรแดน
ไป
เกดำนะ
48
48นึงบ่เอาคิดว่าเราหา
48ถึง อันนี้49
เจ้าน่ะ49
ถึงเขาปีหนึ่ง
กินเลยแม่
กินไม่ฉีดไปได้ไม่ฉีดอยากอิ่มเลยแล้ว
<laughs> กินน้ำเนาะ
<laughs> จะกินไปแล้วเรา
ฮะ
พี่น้องเพื่อนคักละอัน ไม่ตั้งกล่องบ่เราเสีย
ไว้เอาฮะ
ถ้ากล่องบ่เราฮักโอ้พี่ก็อยากกินน้ำหอมเลย
เดือมตาเขาต้องบังประตูไว้ บังไว้มันจะชี้แจงนะเห็นว่ามันช่วยรวย
ฝนคืออยากตกแต่บ่ตกเนาะ
นี่นะ
อืมเลย
ขอนี่อ่ะ
พออีแล้ว กินแล้วแน่นท้อง กินเท่าสะพานหนึ่งกินน้ำ
ว่าแล้วเลย
ปลูกที่อยู่บนในมัน
เอามันเอาไว้ได้
ปลูกน้ำหอมมันเป็นอยู่แล้ว ปลูกน้ำหอมมันเป็นอยู่ได้หมดโมนะ มันยำนาวเราใบมันกูด
เขาจะว่าปลูกมะม่วงยามพ้นน่ะ เวลาพาห้องมันสิแตกบ่มะม่วงมันสิแตกบ่
ก็บ่เคยเห็นเรือ
เขาจะว่าบ่
มะม่วงตื่นเชียงผ้าบ่
อิ่ม
กินน้ำมันสิทำได้
อิ่มแล้ว
แต่ทำว่าเฮาน่ะกินได้ เจ้าคือบ่จกเขาเดินใส่ใช่ไหม
ย่างข้างใน
เสียงมือหนึ่งโพดจอดอยู่
หนึ่งข้าวแรง ด้วยสีมันแรงบ่เลย
ฉี่ยัง มันหาโมงกว่าแฮง
หาโมงแรงเลย ป้าด
ขอโทษแล้ว
หึ
ค่ำแล้วจ้ะ โอ้ย ป้าน่ะว่าไปเฒ่าว่าสิลงลาว โอ้ย บ่ได้ลงเลย ค่ำเลย ยาก ประมาณยากงัวยากเนี่ย
อ๋อ ทำให้เราสวยมากว่า
เราไปได้ เราแก่จากมันไปเดียวนะ
ดูดน้ำนะ
ดูดน้ำสมัย ดูดน้ำถังเข้าไป หนูเฮ็ดได้ก็ยังเข้าได้ หนูก็ได้อัด
เข้าไหมครับ
เขาได้โถแน่ๆ จักอะไร
อยู่เดี๋ยวมองใบพัดมันนะ
อันนี้มองอันนี้มองห้องหัดยังใส่
มองหูมันนะยังอ่ะ
โถใส่น่ะ เขาย่างใส่บ่ง
เข้าไปมีแต่วิธีห้างใส่นะหาอะไร
ติดเบิ่งเลย มันขี้เกียจขี้เหนียวกูโอ้โห มันหุ่น
เขาจะว่าเอาน้ำสางไปเอาแหละ
หึ
สาเพิ่นผู้นี้นะ
อันนี้
สาง
เงาคนตกมาใส่มันขุ่นเลย
เอาเดี๋ยวไปเอาสินะ
มึงไปเอาสาง เฮ้ย ตัวไทยบ่ว่างอยู่เสือที่เอานี่แหละ
โอ้ย บ่ว่างนี่ได้ไปเอามาเลย ถ้าสิไปกัน
มาได้กับรถไทยบ่อยู่เที่ยง
โอ้ คันถา คันถาเจ้าอะซ่าเฮ็ดหยัง เอาแม่
ละงัว
ตามขะเยิม
พาไปน้องก็อิ่มแล้วครับ
ลูกฉันบ่ได้กิน
กินสิกินหลายได้กินน้ำเนาะ แบบว่าบ่ถือน้ำก็ได้ กินหมากอันนี้นะ อิ่มแล้ว ลงไป
เนี่ยแบบหน้ามันห่อนนะเนาะพี่น้อง
เอ๊ะ แต่ออก
มักกินบักโม่เลยเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย มักกินอยู่ตลอด
เห็นบ่ได้
อยากกินบ่เห็น
นะ เพื่อนเห็นบ่ได้เลย ซื้อเขาตลอด
เออ แล้วคนเขาบ่ได้กินในหมากอันนี้ เขาบ่ได้กิน เขาแม่เก่ามันบ่ได้กินบ่หมากโม เขาบ่ได้กินในหมากสุก กินแต่หมากน้อย เขากินต้มนะ
ไปเลยเด้อพี่น้อง
เขาเป็นอีหยัง
แต่เขาบ่อยาก
พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้า คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย เอาก็สิเมือส่งพุ้นละ